บอกตามตรงเลยว่าช่วงนี้จะมีการพูดถึงวัดภูม่านฟ้าค่อนข้างที่จะบ่อยในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมพอจะทราบเรื่องนี้มานานแล้วล่ะ สามสี่ ปีก่อนนะครับ ที่เคยไปทำภารกิจที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ตอนนั้นก็ไม่รู้ด้วยว่าวัดภูม่านฟ้าเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหน เข้าใจว่าอยู่อีกที่หนึ่งต่างหากนะครับแต่เมื่อปี ปลายปลายปี หกห้า ฮะ ไม่แน่ใจนะฮะ ก็มีคนนำมาลง ใน Facebook ที่เป็นเพื่อนกันนั่นแหละ ก็เลยสงสัยก็เลยตามมาดูจนเจอ โอ้ คือเรื่องราวก็เริ่มที่จะปะติดปะต่อกันตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับว่า ทำไมหลวงพ่อแดงเนี่ยถึงคิด ที่จะสร้างวัดภูม่านฟ้าให้เป็นพุทธบูชานะครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากแรงบันดาลใจ และก็จินตนาการตามที่ท่านเคยบอกกล่าวไว้กับหลายๆคนนะครับ ส่วนผมเองเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ผมไปวัดภูม่านฟ้าเนี่ย ครั้งแรกปั๊บ ก็เกิดความรู้สึกผูกพัน เหมือนเคยมา หรือบางทีเหมือนว่ากำลังนึกถึงย้อนอดีตว่าเคยขับรถผ่านถนนสาย สายเนี้ย แล้วก็เห็นยอดสถูปเจดีย์แต่ผมเองก็สับสนเหมือนกันนะว่ามันจะมีถนนสองสายบุรีรัมย์ถนนสายบุรีรัมย์นางรอง แล้วก็นางรองลำปลายมาศเนี่ย ซึ่งผมก็จะสับสนกับอีกวัดหนึ่งที่อยู่ถนนแถวแถว ถนนสายบุรีรัมย์นางรอง ตำบลอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ ซึ่งตรงนั้นก็จะมีอีกวัดหนึ่งเหมือนกัน คือเมื่อผมมองไปดีเนี่ยก็เกิดความสับสนว่าเอ๊ะสถูปเจดีย์มันของวัดไหนกันแน่นะ แต่ตอนนี้ผมเริ่มที่จะนึกออกแล้ว อ๋อ น่าจะเป็น วัด ภูม่านฟ้าแน่นอนที่เคยเห็นครับว่าได้เห็นเห็นยอดสถูป ซึ่งก็ พยายามโยงนะฮะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามทีเนี่ยผมต้องบอกตามตรงว่าวัดภูม่านฟ้าเนี่ยเป็นวัดที่ ครั้งหนึ่งในชีวิตแต่ละคนต้องมาศึกษาต้องมาดูนะครับ แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งกับวัดแห่งนี้นะครับ ผมมั่นใจว่าขณะนี้ถึงแม้ว่าจะสร้างยังไม่เสร็จสมบูรณ์เนี่ยก็จะมีหลายมุมให้เราได้ไปเที่ยวชมเก็บภาพได้ ยิ่งถ้าใครถ่ายภาพที่เป็นภาพจากโดรนมุมสูงเนี่ยก็จะดูสวยงามอีกแบบนึงนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามทีเนี่ย ผมว่าปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และหลายคนเนี่ยก็เริ่มสงสัยในตัวหลวงพ่อแดงแล้วว่าเป็นใคร หรือเป็นเทพองค์ใดกลับชาติมาเกิดในโลกมนุษย์หรือเปล่า เพื่อที่จะมาสร้างสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่า ต่างที่ต่างเวลาเนี่ยในอดีตที่ตรงนี้เคยมีสิ่งนี้หรือเปล่า แล้วก็เลยปัจจุบันต้องมาสร้างสิ่งนี้ตามเนี่ยซึ่งบางครั้งถ้าเราเคยดูหนังย้อนเวลาหาอดีตเนี่ยก็จะเกิดความคิดเหมือนกันว่ากลับชาติมาเกิด ที่ตรงเนี้ยเคยเกิดมาแล้วมาถึงยุคนี้ก็ต้องเกิดขึ้นมาใหม่ต้องติดตามต่อไปกับวัดภูม่านฟ้านะครับ